สวัสดีครับ อันนี้ก็อุ้ยนานแล้วนะที่ไม่ได้อัดคลิปลงเกี่ยวกับใน YouTube เนี่ยนะ นานละ นี่ก็ตอนนี้ผมก็มี พี สาม ตัวอ้วนนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สองพัน นะครับ เห็นปะวางอยู่นี่นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นตัว พี สี่ Slim นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลงแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ Nintendo Switch นะฮะ ซึ่งตอนนี้นี่ ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นอีมัวนะ อ่า ก็มีตอนนี้ก็ พี สาม เนี่ย ตอนนี้ผมโหลดเกมอยู่ โหลดเกมไอ้ God of War Extension นะครับ ซึ่งมีเฉพาะใน พี สาม นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ลองเล่น Night Speed เอ่อ Night Speed of Monted นะครับ อันนี้ก็จะลง Vita ลง พี สาม ลง อ่า Xbox นะครับ Xbox คือ Xbox Game Pass นะครับ คือเราสามารถโหลดเล่นได้เลยนะครับ แต่ผมเอามาเล่นบนเครื่อง พี สาม นะครับ เพราะว่าเรามี พี สาม อยู่แล้ว ซึ่ง พี สี่ เล่น พี สาม ไม่ได้นะครับ แล้วก็ พี สี่ สามารถแปลงไฟล์เล่น พี สอง แล้วก็ พี หนึ่ง ได้ แล้วก็รวมถึง พี เอส พี ด้วย ผมก็เลยเอาเครื่อง พี สี่ เนี่ยมาไว้ลงเกมเล่นนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะ save ค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะครับ ส่วนในเครื่องนี้ Nintendo Switch เนี่ย เครื่องนี้ก็ถามว่า save ค่าใช้จ่ายไหม Nintendo Switch ก็ผมเล่นเล่นเป็นอ่า Switch สอง ผมไม่มีนะ ผมก็เล่นเฉพาะเครื่องนี้ เครื่องตัวนี้เลย นี่เกมที่ผมลงไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ ผมไม่ใช่สายสะสมแล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเล่นจบไปเกมเกมนะครับ เป็นเกมเกมไป แล้วก็จะเสพเนื้อหา แล้วก็เล่นเกมจบไปเป็นเกมเกม อันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะว่า เฮ้ยแม่งเล่นเถื่อน สนับสนุนเถื่อนอะไรต่างๆ ผมขออนุญาตไม่พูดอะไรมากมายเนาะ ผมขออนุญาตไล่เคลียร์จบไปเกมเกม แล้วผมมีความสุขกับชีวิตของผม แค่นั้นโอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นอย่างแรกเลย ตอนตอนแรกผมวางแผนไว้เนี่ย ในที่นี้คือ The Last of Us นะครับ สองภาคที่อยู่ใน พี สี่ เครื่องนี้นะครับ แล้วก็อ่า Uncharted นะครับ ทีแรกว่าจะเล่นบนเครื่องนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ตอนนี้คือแฟลชไดรฟ์ที่สั่งไว้อะสองสองห้าหกอะยังไม่มาเลยลงเกมไม่ได้ แต่ตัวนี้มาก่อนนะครับ ตัว พี สาม มาก่อน ซึ่ง พี สาม มาก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าเดี๋ยวจะเล่น พี สาม ในที่นี้คือจะเล่น God of War ทั้งหมด หก ภาคนะครับ ก็คือมันจะมีภาคนี้ Extension อยู่ในเครื่องนี้นะครับ คือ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 ภาคแรกแล้วก็ไปบนเครื่อง พี เอส พี คืออ่า Chain of Olympus นะครับ ก็คือภาคไอ้นั่น แล้วก็ภาคที่สองก็คือของ พี สอง ของ พี สอง ซึ่งของ พี สอง เนี่ย ผมก็จะเล่นบนเครื่อง พี สาม นะครับ ของ พี สอง ภาคแรกนะครับ แล้วก็อ่า God of Spartan ก็จะเล่นบน พี สาม เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่าภาคที่สองเนี่ย ที่สู้กับซูสใน พี สอง ก็จะเล่นบนเครื่องเครื่อง พี สอง เช่นกันนะครับ ส่วนภาคสุดท้ายคือภาคสามนะครับ ก็คือภาคที่หกนะครับ หรือเป็นภาครีเมคผมจะมาเล่นบนเครื่องนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถามว่าผมจะเสพเนื้อหาให้แบบอินไปเลยนะครับ คือตอนนี้ที่ถามว่าทีแรกว่าจะแขวนนวมนะ แต่ทีนี้พอคิดไปคิดมาว่า ที่บอกว่าวนกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือ กลับมาที่นี่คือกะจะมาเล่นให้มันจบจบไปเลย คือเกมไหนที่มันคาใจจะเล่นให้จบไปเลยนะครับ รวมถึงไอ้เครื่องนี้ด้วยนะ ไอ้สวิตเนี่ยเครื่องคือเมื่อก่อนนะซื้อเก็บเก็บแล้วเราไม่มีเวลาเล่น เข้าใจเนาะซื้อเก็บแล้วไม่มีเวลาเล่น แต่ตอนเนี้ยคือผมไม่รู้สึกว่าอยากเล่น พี เอส ห้า ผมไม่อยากรู้สึกว่าอยากได้สวิตช์สองนะครับ ก็เลยว่าวางเราต้องวางแผนแล้ว เพราะว่าถ้าไม่งั้นคือจะให้ซื้อเครื่องเกมเรื่อยๆ คงไม่ไหวอ่ะ ก็เลยว่าวางแผนคือเล่นจบเป็นเกมๆ แล้วก็ลบเกมนั้นทิ้ง แล้วก็โหลดมาใหม่ เล่นเสพเนื้อหาในแต่ละเกม เหมือนอารมณ์เหมือนซื้อแผ่นแท้ แล้วเล่นจบเป็นเกมๆไป อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้ก็โหลดอยู่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ